ลองไปแอบถามคนทั่วไปที่เขาคบกันนานๆ ปู่ย่า คุณป้ากับคุณลุงคบกันนานๆ ส่วนใหญ่ผู้ชายยอมผู้หญิงหมดค่ะ เลยไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่ไม่ยอมผู้หญิง แล้วได้ดี ดิฉันไม่เคยเห็น ถ้าผู้ชายไม่ยอมผู้หญิงคุณอยู่คนเดียวค่ะ ผู้หญิงจะถูกจะผิดจะวีนจะเหวี่ยงอะไรก็แล้วแต่มันคือผู้หญิง ผู้ชายต้องยอม คุณจะชนะผู้หญิงไปทำไมอะ เวลาที่คุณชนะผู้หญิง คุณไม่ได้ใจเขาเลยอะ ผู้หญิงเป็นเพศที่ emotional อารมณ์ ความรู้สึกจริงไหมคะ ดังนั้นถ้าผู้หญิงรู้สึกว่าเขาจะต้องแพ้ รู้สึกว่าเขาจะต้องสูญเสียอำนาจตัวเอง รู้สึกว่าเขาไม่ดีกับตัวเอง เขาจะมีคุณทำมะเขืออะไร เขาต้องการผู้ชายที่แบบ เออน้องเป็นยังไง น้องร้องไห้เหรอ มาพี่ โอโอนะ ไม่เสียใจนะ พี่ขอโทษ หรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้หญิงต้องการคนที่ protect เขา ยิ่งคุณมาต้องการชนะกับผู้หญิง แรงกับผู้หญิง ผู้หญิงเขาไม่เอาคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาโดนกดดัน เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้รักเขาอะ ดังนั้นถ้ามันจะสงบสุขคือผู้ชายเขาจะต้องยอมผู้หญิง สิทธิเท่าเทียมกันไม่มีในความสัมพันธ์นะคะ no ค่ะ ผู้ชายยังไงก็ต้องยอม ต้องเป็นทาสรัก ต้องศิโรราบคุณ จริงไหม ถ้าคุณต้องอยู่กับผู้ชายที่มีอีโก้ บอกเลยว่าเหนื่อย เลยเมย์ก็เคยเจอผู้ชายประเภทนี้เหนื่อย เอาชนะตลอด ไม่รู้ชนะอะไร ฉันไม่รับสาย มันก็ไม่รับสายบ้าง ฉันทำอะไรมันก็ทำมั่ง คือเอาอยากเอาชนะเราอะเพื่ออะไรอะ เขาไม่ได้รักเราอะถ้าคนที่รักเราเขาจะถนอมน้ำใจเรา อ๋อเขาคงจะเสียใจผู้หญิงเขาคงงอนมั้ง ที่เราไม่ได้สนใจเขา เดี๋ยวเราต้องเข้าหาก่อน เราต้องทำให้เขาสบายใจ คิดคนละแบบ ผู้ชายที่เขารักผู้หญิงคิดคนละแบบ มันจะโคตรตรงข้ามกับผู้ชายที่มีอีโก้เลย ดังนั้นในคำถามที่คุณบอกว่าจะชนะผู้ชายที่มีอีโก้ได้ยังไง ไม่ต้องเป็นต้องชนะเขาอะ ออกจากความรักที่ toxic ค่ะ มันไม่ได้ยกระดับตัวคุณขึ้น มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสง่างาม happy ขึ้น คุณอย่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น มันไม่ใช่ way ของคุณ มันไม่ได้ให้คุณแบบต้องเกลียดผู้ชาย บางครั้งเราก็เจอผู้ชายที่ทำร้ายจิตใจเรา เราก็ต้องตื่นและฉลาด ผู้หญิงจะมีความ feminine dark feminine กับ light feminine dark feminine คือพลังงานของผู้หญิงที่ เห็นความจริง แล้วกูต้องตัดสินใจแหละ light feminine ก็คือพลังงานของความสว่างที่แบบเราจะน่ารัก ก็น่ารักกับผู้ชายที่ยอมเรา ผู้ชายที่ support เราเปย์เรา มึงจะได้ความน่ารักจากกู แต่ถ้ามึงทำตัวไม่น่ารัก มึงอีโก้ มึง strong เกินไป มึงไม่อ่อนข้อเลย มึงจะมีความเหนือกว่ากูตลอดเวลา ผู้หญิงจำเป็นไหมที่เราจะต้องมานั่ง เฮ้ยที่รัก จะเป็นไหมที่เราจะต้องเป็น feminine เป็นผู้หญิงที่น่ารัก น่าเอ็นดู adorable Lady May ไม่ทำ มึงจะไม่ได้เจอกูอีกต่อไป เพราะกูมี dark feminine แล้ว เมื่อไหร่ที่กู dark feminine เมื่อไหร่ที่กู มีความมืด กูตัดสินใจ กูเห็นตัวเองชัด มึงไม่มีทางที่จะเข้ามา ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์อีกต่อไป เราต้องรู้ที่จะใช้งานมัน เราอ่อนโยนอ่อนหวานได้ แต่เราต้องเลือกคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน เรามารยาได้ เราก็ต้องเลือกคนที่เราจะมารยา เราจะตอลงตอแหลกับผู้ชายได้ เราก็ต้องเลือกผู้ชายที่เราทำแล้วเราได้ประโยชน์อะไร อย่าทำโดยที่ผู้ชายไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเรา ผู้หญิงฉลาดไม่ขาดทุนค่ะ ไม่ได้มาเพื่อ โจมตีผู้ชายหรือทำร้ายผู้ชาย ฉันมาที่นี่เพื่อ train ให้ผู้หญิง เขายกระดับตัวเอง ให้คุณได้ strong มากขึ้น มันเป็นประโยชน์เอื้อทุกอย่าง และถ้าผู้ชายแมนๆเขาดู LADYMAY เขารู้เลยว่านี่คือเรื่องจริง นี่คือความจริง ที่ผู้หญิงควรจะรักตัวเองและดูแลตัวเอง และก็ ปลอดจากผู้ชายประเภทนี้ เพราะเขาไม่ได้รักคุณ ถ้าผู้ชายที่มีลูกสาวเขาจะอยากให้ลูกสาวมาดู LADYMAY ด้วยซ้ำเพราะลูกสาวเขาจะได้ฉลาด ทันเกมผู้ชายและรักตัวเอง คนที่มีอีโก้แบบนี้เขามีปม เขาไม่กล้ารักใครจริงๆ ลึกๆเขาอ่อนแอ เขาไม่กล้าทุ่มใจให้กับใคร เขาไม่กล้ารักคนนั้นอย่างแท้จริง เพราะเขากลัวที่จะรักมากแล้วเขาก็จะเสียใจมาก ต้องให้เขาไปฮิวและเยียวยาตัวเอง แต่สำหรับเราเหรอ เหมาะสำหรับคนที่พร้อมเท่านั้นค่ะ กูไม่นั่งเสียเวลาเยียวยาจิตใจผู้ชาย ไม่นั่งเสียเวลาเยียวยาใครหรอก กูไม่ใช่นางฟ้า กูเป็นผู้หญิงร้าย จะมานั่งเยียวยาอะไร จะมานั่งรอให้ผู้ชายแบบเติบโตเห็นคุณค่า จะนั่งโอผู้ชาย โอไม่ใช่เรื่องของ LADYMAY มานั่งโอผู้ชายไม่ใช่เรื่อง ไม่พร้อมรักกูไปหาคนอื่นค่ะ จบจบไป เสียเวลานะคะ ไม่เปย์คนนี้กูไปหาคนอื่นที่เปย์ค่ะ จบค่ะสะบัดบ๊อบค่ะ เหนื่อยค่ะ พักก่อน